ตัวเมืองในบริเวณนี้การอยู่อาศัยเนี่ยน่าจะสัมพันธ์กับการใช้พื้นที่ซึ่งต่อเนื่องตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วก็สมัยที่เป็นช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่19ช่วง เรียกว่าเป็นร่วมสมัยกับเรื่องเขมรโบราณอิทธิพลเขมรหรืออะไรก็แล้วแต่นักวิชาการหลายท่านจะเรียกก็คือราวพุทธศตวรรษที่18อย่างที่ปรากฏหลักฐานที่บริเวณ ไร่รถหนองหญ้าไซเนินทางพระหรือแม้กระทั่งสระศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าเสด็จนะคะก็ ถือว่าตัวเมืองสุพรรณบุรีอยู่ในวงล้อมของ กลุ่มวัฒนธรรมเดิมในพื้นที่อยู่แล้วดังนั้นก็ถ้ามีการใช้พื้นที่ ต่อเนื่องในพื้นที่ใกล้เคียงกับที่เคยมีมาในอดีตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร แต่ว่าอาจจะเป็นข้อสังเกตในเรื่องของการขยับ ถอยร่นลงมาไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะในเรื่องของการขยับพื้นที่ตัวเมืองสำคัญ ทีนี้ในระยะที่2ราวพุทธศตวรรษที่19เนี่ย เราก็พบว่าตัวพื้นที่การใช้งานอันนี้ให้เทียบให้เห็นเลยว่าตัวภาพถ่ายทางอากาศพุทธศตวรรษที่ก่อนพุทธศตวรรษที่19ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพุทธศตวรรษที่18นั่นแหละอาจจะถึง17บ้างในบางแห่ง แล้วก็ตัว ของพุทธศตวรรษที่19เองเนี่ย การกระจายตัวมันก็ยังอยู่ในโซนภาคตะวันตกไปฝั่งตะวันตกของแม่น้ำอีกอยู่ดี ถ้าส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยหลักฐานในชั้นดินเองเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏชัด นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ข้อเสนอแนะจากงานทำวรรณคดีอาจจะพูดได้ในตอนนี้เท่าที่หลักฐานมีตอนนี้ก็คือว่า ตัวเมืองในรุ่นที่เคยสันนิษฐานว่าสุพรรณภูมิจะมีสองฝั่งไหมงานทำวรรณคดี อาจจะไม่ได้บ่งชี้ว่าจะอยู่ทั้งสองฝั่งค่อนข้างที่จะเทข้อมูลไปทางฝั่งตะวันตกก็คืออยู่ที่เดิมแล้วก็พัฒนาเป็นเมืองสุพรรณบุรีในชุดรุ่นอยุธยากลางหรือปลายเนี่ยอยู่ในที่เดิมเหมือนกันนะคะ ในระยะที่3นะคะอันนี้ก็จะระยะเนี้ยจะค่อนข้างตรงกับที่พี่ปรัชญาได้พูดไปเรื่องของหลักฐานต่างๆในเมืองสุพรรณบุรีคือเจอเยอะมากทีนี้ ในเรื่องของการกระจายตัวนะคะก็คือจะกระจายตัวแบบ เพิ่มขึ้นมาหลักฐานประมาณ 70% ที่ศึกษาเนี่ยจะกระจายตัวอยู่ในช่วงนี้เลยแล้วการเปรียบเทียบลักษณะรูปแบบทางศิลปกรรมรูปแบบทางศิลปะอะไรต่างๆเนี่ย ค่า dating ค่าอายุค่า อายุจากหลักฐานประเภทเครื่องถ้วยอะไรเนี่ยจะตกอยู่ในช่วงนี้เป็นหลักเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนของรูปแบบศิลปกรรมเช่น การประดับของ บัวปากระฆังที่วัดพระรูปแล้วก็มีการประดับลายที่เป็นลายดอกกลมลายขนมเปี๊ยกปูนซึ่งไปเทียบได้กับในเจดีย์ทองที่อยู่ในกุวัดราชบูรณะหรือว่าแม้กระทั่งพระพุทธรูปที่วัดพระรูปก็ไปเทียบกับพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ซึ่งจะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หน้าตาก็จะรุ่นแบบเดียวกันเลย แล้วก็จะมีลวดลายอื่นๆที่ไปเทียบกับกลุ่ม เจ้าสามพระยาพระบรมไตรได้นะคะโดยเฉพาะในเขตกำแพงเพชรพิษณุโลกอะไรพวกนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือหลักฐานจากตัวเครื่องถ้วยคือเพราะว่าตัวบ้านบางปูเนี่ยเป็นไซต์หลักแต่ว่าการกำหนดอายุเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่าค่า dating ก็จะมีหลายหลายช่วงอายุแล้วตัวชั้นดินก็มีหลายช่วงอายุดังนั้นตัวบ้านบางปูเนี่ยมันมี period ในการใช้งานของมันเองเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลายเขาเนี่ยไปตรงกับกลุ่มแหล่งเตาภาคเหนือซึ่งกำหนดอายุได้ในช่วงนี้เหมือนกัน 20-21 เหมือนกันนะคะนี้พอดูค่าพอดูการกระจายตัวเราจะเห็นว่าจากพุทธศตวรรษที่ 19 เนี่ย การ เพิ่มขึ้นของจำนวนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเต็มพื้นที่ไปหมดเลยแต่ให้สังเกตว่าอยู่ในโซนตอนเหนือขยายขึ้นไปทางเหนือมากกว่าทางใต้ซึ่งกลุ่มทางตอนเหนือคือกลุ่มเครื่องถ้วยกลุ่มแหล่งเตานะคะซึ่งอาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการค้าขายปฏิสัมพันธ์กับร้านสุโขทัยล้านนาแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจการค้าในช่วงเวลานั้นนะคะนี้ในช่วงเวลาสุดท้ายเนี่ย เราจะพบว่าการกระจายตัวที่เหลืออยู่เนี่ย site ที่ active เนี่ยดูจะปริมาณลดลงแต่ ทางเหนือเนี่ยหายไปบ้างแต่ขยายลงใต้มากขึ้นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการที่ตั้งแต่ช่วงสมัยอยุธยาตอนกลางเนี่ยเราเริ่มไปเปิดเมืองท่าตั้งเมืองใหม่ในบริเวณรอบ อ่าวไทยเนี่ยมากขึ้นรอบปากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่กลองเนี่ยมากขึ้นดังนั้นตัวเมืองมันก็รับกับเรื่องของเศรษฐกิจการค้าหรือว่าการปฏิสัมพันธ์กับชุมชนด้านล่างมากขึ้นก็ขยายลงทางใต้นะคะ ดังนั้นเนี่ยใน การสรุป ภาพรวมเลยนะคะ ว่า 1ถ้าจะสรุปเป็นประเด็นสั้นๆ3อย่าง1คือ คำถามที่ว่าพัฒนาการสุพรรณภูมิกับสุพรรณบุรีเนี่ยในช่วงต้นเนี่ย มีเมืองสองฝากฝั่งไหมหลักฐานโบราณคดีไม่สนับสนุนอาจจะอยู่แค่ฝากตะวันตกจากการเปลี่ยนแปลงในช่วงก่อน19กับ19แล้วตัวเมืองเนี่ยพีคสุดเนี่ยจะมาอยู่ในช่วง20-21ซึ่งก็คือช่วงใต้ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พอดี อันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยปัจจัยด้วยความที่ถ้าเราจะเรียกว่าเป็นเมืองลูกหลวงเนี่ยก็คือพอเราเป็นลูกกษัตริย์เนี่ยการเรียกเก็บส่วยสาอากร การที่สามารถสร้างสถาปัตยกรรมในฐานานุศักดิ์ลำดับสูงใกล้เคียงกับเมืองหลวงได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยเหมือนกันที่ทำให้รูปแบบทางศิลปกรรมการขยายตัวของทางเศรษฐกิจมันก็ดีมันก็มีการขยายชุมชนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าพอหลังจากช่วงนี้ช่วงรอยต่อช่วง21กับ22เนี่ยเรารับศึก ค่อนข้างมากตัวเมืองอาจจะซบเซาลงพื้นที่ทางตอนเหนือซึ่งรับศึกมากกว่าเนี่ยก็ซบเซาลงแต่ว่าพอมันขยายเมืองลงไปทางใต้เนี่ยการชุมชนเนี่ยก็เลยลงไปทางใต้มากขึ้น แล้วก็นำมาสู่ข้อเสนอเล่นๆใหม่อยู่เหมือนกันก็คือจะสอดคล้องกับที่อาจารย์สันติบรรยายไปตอนเช้าสอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์วินัยพงศ์ศรีเพียรเคยให้ข้อสังเกตไว้เรื่องการเปลี่ยนชื่ออยุธยาอยุธยา ตัวสุพรรณภูมิกับตัวสุพรรณบุรีอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อในห้วงเวลาเดียวกันด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเชิงของดวงเมืองหรือในเรื่องของโครงสร้างทางด้านการปกครองค่ะนี่เป็นข้อเสนอ ในเบื้องต้นใหม่ครั้งนี้ค่ะเผื่อไว้ว่ามีการศึกษาในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณสิริยุพลทับเป็นไทย